ชั้น14อันนี้ไม่ต้องนะ เพราะว่า ชั้น14เดี๋ยวรอพี่เพิ่งเจอ คุณหมอเมื่อตอน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ พี่เจอคุณหมอพี่ก็ถามคุณหมอท่านนี้อีกท่านเป็นอาจารย์แพทย์
อืม
บอกเอ้ยตกลงยังไงวะบอกตกลงเนี่ยที่15 มกราเนี่ยนะ ต้องส่งเวชระเบียนทั้งหมด
อ่าใช่
แล้วรายละเอียดด้วยเพราะหมอถามละเอียด
deadline อืม
ถามทั้ง circle เลยทั้งวงกลมนี้เลยวงกลมของการรักษาเนี่ย ว่า process เนี่ยมันมีอะไรบ้างทั้งหมดทีนี้มันไม่มีอ่ะพอไม่มีปุ๊บเขาจะขอเลื่อนเขาจะให้เลื่อนอีก15 วัน
อืมซื้อเวลาไปก่อน
ก็คือเดือนมกราทั้งเดือนแต่พอเลื่อนคราวนี้แล้วเนี่ย
อ่า
แพทยสภาจะเรียกประชุม ถ้า30 วันผ่านไปแล้ว แล้วก็ยังไม่มีเอกสารใดๆมาส่งเลยเนี่ย
อืม
แพทยสภานั้นจะใช้มติในที่ประชุมอ่ะเพื่อที่ จะเรียกละ
อืม
เรียกถาม
เรียกตัวบุคคลมาเลยเรียกหมอที่เกี่ยวข้องเข้ามา
ใช่ เพราะว่าถ้าไม่มีเอกสารมาให้เนี่ยแพทยสภาก็จะถามเลยว่าทำไมไม่มีเอกสาร
อืม อืม
ให้บอกว่าทำไม คนที่เกี่ยวก็จะเรียกผู้อำนวยการโรงพยาบาลมาก่อนว่าทำไมไม่มีเอกสารมาให้เราเลย
อืม อืม
คือ30 วันที่ผ่านมาในเดือนมกราทั้งเดือนเนี่ย ทำไมไม่มีเอกสารก่อน
คือถ้ามีจริงมีการรักษาจริงถูกต้องตามกระบวนการจริงก็แค่หยิบเอกสารจากแฟ้มมาให้เรา ถูกไหม
อันเนี้ยจะเรียกผอ.คนแรกเลยอยู่ใน
อ่า
list เลยผอ.มันมีการเปลี่ยน2คนในช่วงนั้น
อ่าอ่า
ก็จะเรียกผอ.มาแล้วก็จะเรียกคุณหมอ
อืม
ที่ไม่ได้มาเป็นพยานคือตอนนี้แพทยสภาเนี่ยมีแฟ้มหนึ่งแล้วที่หมอและพยาบาลจำนวนหนึ่งถูกกันเป็นพยาน
อืม
เขาก็จะเรียกคุณหมอที่เป็นหมอสมองอ่ะหมอผ่าตัดสมองอ่ะที่เป็นหมอเจ้าของไข้เนี่ย
อืม
จะเป็นกลุ่มที่2เลยคือหมอท่านนี้ จะเรียกให้เข้ามาคุยที่แพทยสภา ถามว่าพี่ก็ถามหมอคนนี้ว่าแล้วมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้ไหม ไม่ได้ ตราบใดที่คุณยังเป็นสมาชิกของแพทยสภา
อืม คือหมอทุกคนเนี่ยอยู่ภายใต้พรบวิชาชีพของหมอซึ่งมีแพทยสภาเนี่ยเป็นองค์กรกำกับเหมือนสภาทนายความอะ สภา วิศวกรรมสถานสภาสถาปนิกนะ อ่า
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเอกสารไม่มีคนต้องมา
อืม
พูดง่ายๆ อาจารย์แพทย์นี้บอกว่าถ้าเอกสารไม่มีคนก็ต้องมา
อืม
เพราะพอคนมาปุ๊บ ทีนี้ก็จะไล่ล่ะทำไมเอกสารไม่มี
อืม อืม
เพราะอะไร หมอผอ.ก็จะตอบไม่ได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ย แพทยสภาเนี่ย คุยกับหมอรอบๆไปแล้วหลายคนแล้ว
อืม
คือหมอที่เจาะรูพยาบาลที่ช่วยหมอเจาะรู2 คน3คนแล้วนะ
อ่า อ่า
แล้วก็คุยกับหมอคนที่ตัดสินใจเปลี่ยน คือเซ็นไปคืนเดียวแล้วขอถอนตัว
อืม
4คนแล้วนะ แล้วแพทยสภาพอ4คนนี้แล้วเนี่ย ในแพทยสภาเป็นหมอถูกไหม พอเขาฟัง4คนนี้พูดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่าไอเนี่ยป่วยทิพย์
อ่า
ฉันคุยกับหมอเมื่อ2 วันก่อน บอกว่าพอเรารู้เนี่ยเรารู้เลยพอเราถามว่าอ้าวทำไมคุณถึงถอนชื่อออกล่ะ
อืม
เซ็นคืนเดียวถอนชื่อออกทำไม เขาก็จะพูดว่าไม่ได้ป่วยอะไร
อืม
เขาจะพูดป่วยทิพย์ ที่ว่าป่วยทิพย์และไอ้นี่ไม่มีเอกสารมาอีก มันมีเวชระเบียนไอตอนเจาะรูอ่ะมันมีแค่นี้เอง
อืม
2 ใบมี2 ใบเขาบอกมี2 ใบ แล้วมันเจาะแป๊บเดียวเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็จะเอาคนมาพออันเนี้ยกลุ่มเนี้ยแพทยสภาบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว รอกลุ่มนี้กุมภาพันธ์
ซึ่งเมื่อวานมักหมอวรงค์เนี่ยออกมาให้ข้อมูลนี้ก็ดีคือคนที่เป็นชาวบ้านฟังแล้วเข้าใจเลย คือหมอวรงค์บอกได้เอกสารจากแพทยสภามีเพื่อนดีแล้วก็ส่งมานับหมอหลายคนน่าจะได้แล้วแหละมันคล้ายๆเหมือนกับเป็น ข้อมูลที่เขาจะต้องส่งให้สมาชิกเนี่ยว่าตอนนี้เขาทำอะไรไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
อันหนึ่งที่เราก็เพิ่งรู้เราไม่ได้เรียนหมอว่า
อืม
ไอ้เจาะกระดูกไอ้เจาะหัวไหล่ที่พี่ปองว่าเนี่ย
อืม
ถ้ามีการเจาะหัวไหล่จริงซึ่งมีการเจาะจริงๆเนี่ยแปลว่าไม่ได้วิกฤต
อืม อืม
เพราะคนไข้วิกฤตจะทำไอ้เรื่องนี้ไม่ได้เลยเข้า
จะทำอะไรไม่ได้เลยไม่ได้เลย
MRI แบบรัฐมนตรีทวีบอกว่ามีหลักฐาน
อืม
MRI
อืมอืม
ก็ไม่ได้ นะคือพอเอาคนที่เขารู้เรื่องมาพูดเนี่ยมันจับโกหกได้หมดอ่ะ
ทีนี้พี่ก็ถามหมอคนนี้อีกว่าเห็นแล้วมนตรีทวีเขาบอกว่ามีฟิล์ม MRI อะค่ะ เราจะเอาที่ทีนี้เขาไม่ได้ทำ MRI อะค่ะแล้วเขาเอาจากของคนอื่นเนี่ยเอามาให้แพทยสภาได้ไหมคะ
อืม
เขาบอกว่า ถ้าคุณกล้าก็ได้
อืม
บอกยังไงนะคะพี่ หมายถึงว่าถ้าคุณกล้าที่จะเอาฟิล์มเก่าของคนอื่นเนี่ย
<laughs> อ่า อ่าก็หลักฐาน
ส่งไปแพทยสภาคุณกล้านะก็ได้
สร้างหลักฐานเท็จนะอ่า
ได้เพราะแพทยสภาเขาเป็นหมอนะ
อืมเขาดู
เขาดูตัวเลข
แป๊บก็รู้แล้ว ใช่
ดูตัวเลข MRI ดูนั่นเขาก็จะเห็นว่าไอ้คนนี้ สมองมันเป็นอะไร
อ่า
นะแล้วถ้าเกิดว่าเขาไปเช็คกันกับสมมติ
อืม
ว่า มีการตรวจแม้แต่ ฟันเอ็กซเรย์ฟัน
อืม
สมมติเขามีใบเอ็กซเรย์ฟันของคุณทักษิณแผ่นเดียว
อืม
เขาก็จะเห็นได้ว่าโครงมันไม่เหมือนกัน เขาถึงบอกว่าถ้าคุณกล้าก็ส่งได้แต่หมอแพทยสภาทั้งหมดเขาดูเขาจะรู้เลยว่า
อืม
อันนี้ไม่น่าจะใช่
แล้วคนดูนะไม่ใช่นักศึกษาแพทย์เพิ่งเข้าเรียนปีหนึ่งนะเป็นอาจารย์แพทย์เป็นแบบสอนคนมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่โกหกยากเรื่องแบบนี้
เป็นอาจารย์แพทย์ ใช่ ใช่ใช่ ใช่โกหกยากคืองานเนี้ยคุณทักษิณเนี่ยจะตายที่แพทยสภา
เออ อืม
ทีนี้แพทยสภาทำอะไรได้บ้างก็ถอนใบประกอบโรคศิลป์หมดเลยยึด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 มันจะมีคนตกงานเต็มเลยนะลงมาตำรวจคือ
อืม
แพทยสภาเนี่ย กำลังจะจับหมอตำรวจอ่ะ
อืม
ส่งตำรวจอ่ะ
อืม
คือ จะยึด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 หมดเลยแล้วคุณไม่มีใบประกอบโรคศิลป์นี่คือตกงานเพียบ
แพทยสภาคือหมอ เขาเรียกอะไรเป็นตำรวจหมอที่จะจับหมอตำรวจ
ใช่
นะทีนี้
อืม
ไม่ได้เข้าคุกหรอกแต่หมดอาชีพแต่ว่าไอ้หลักฐานพวกนี้มันจะนำไปสู่ความเป็นประโยชน์ในการทำคดีอาญาต่างๆที่เกี่ยวข้อ่ง12คนเนี่ย12 คนที่ปปชเนี่ย
ใช เออ สอบ
ชงเรื่องเอาไว้แล้วเนี่ยนะเพียงแต่มันไม่มีหมัดเด็ดไปน็อก
อืม
ไอ้นี่แหละที่พี่ปองเล่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัวมัด
อืม
จับให้มั่นคันให้ตายเลยนะ
อืม อืม อันนี้นะคะก็เรื่องชั้น14ป่วยทิพย์ของคุณทักษิณเนี่ยมันจะตามมาหลอกหลอนนะจ๊ะ
อืม
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆในประเทศรัสเซียแนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มันเหนือสุดของประเทศรัสเซียออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโกโดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโกเมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซียเช่นพระราชวังเครมลินจัตุรัสแดงวิหารเซนต์ซาเวียโดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียพักผ่อนแบบสบายๆที่โรงแรมหรูระดับ5ดาวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collections Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิและกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรมนั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่สโนว์โมบิลในลานหิมะถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง3คืนมีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ทริปนี้สนุกสนานสะดวกสบายออกเดินทางวันที่ 6 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2568 อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ 174,000 บาทสอบถามรายละเอียดได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680